และนี่คือปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาทองคำในค่ำคืนนี้โดย The Money นะคะ ปัจจัยที่ หนึ่ง ก็คือดอลลาร์สหรัฐแข็งค่า ทองคำมักเคลื่อนไหวตรงข้ามกับค่าเงินดอลลาร์ เมื่อดอลลาร์แข็งทองคำมีแนวโน้มอ่อนตัว ปัจจัยที่ สอง คือนโยบายลดดอกเบี้ยของเฟด หากเฟดยังไม่รีบลดดอกเบี้ยผลตอบแทนพันธบัตรจะสูง ทองจึงไม่น่าสนใจเท่าเดิม ปัจจัยที่ สาม คือความตึงเครียดในตะวันออกกลาง สงครามความไม่แน่นอนหนุนราคาทองคำในฐานะทรัพย์สินปลอดภัย ปัจจัยที่ สี่ คือเงินเฟ้อ เงินเฟ้อที่สูงคนหันมาถือทองมากขึ้นเพื่อป้องกันมูลค่าเงินลดลง ปัจจัยที่ ห้า คืออุปสงค์และอุปทานโลก แรงซื้อจากธนาคารกลาง อี ที เอฟ และความต้องการทองคำจริงเป็นพื้นฐานที่หนุนทองคำระยะยาว คืนนี้ทองแกว่งไซด์เวย์ แนะจับตาการประชุมเฟดและทิศทางค่าเงิน The Money วิเคราะห์เร็วเข้าใจง่ายใช้ได้จริง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ